สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับพี่เล่าให้ผมฟังเมื่อสักครู่นี้ปัญหามันใหญ่มากพี่ก็หาทางออกหาทางแก้ให้กับปัญหาที่ว่านี้ยังไงครับเกี่ยวกับรถเช่า
ครับ ก็ ผมก็เริ่มที่จะ คิดถึงตอนที่ ผมเคยทำธุรกิจ ขายตรงของต่างชาติมาก่อน
ครับ
ด้วยความที่มันฝังใจผมอยู่ว่าถ้าหากมัน สำเร็จ
ครับ
มันจะสวยงามมาก
ครับ
แต่ทีนี้ มันก็ไม่สำเร็จ
ครับ
แต่ทีนี้นี่มัน พอช่วงหลังมาเนี่ยมันบริษัทพวกนี้มันเปิดขึ้นมาเยอะ
ครับ
นะครับเปิดขึ้นมาเยอะ ก็เริ่มมองหาว่าเอ๊ะถ้าเราเลิกตรงนี้เราจะทำอะไร
ครับ
ผมก็เริ่มเคลียร์เรื่องรถออกไป
ครับ
เคลียร์เรื่องรถออกไปเรื่อยๆแล้วจนสุดท้ายก็เหลือรถไว้2คันเอาไว้ใช้คนละคันกับภรรยา
ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องรถก็ถือว่าเคลียร์คือขาย
เคลียร์ขายมั่งนะครับ
ครับเอาเป็นว่าโอเคยุติกิจการนั้นไป
ยุติกิจการครับ
ตอนยุติกิจการนั้นเคยคำนวณไหมว่าตกลงกำไรหรือขาดทุน
น่าจะประมาณอยู่ตัวนะฮะประมาณอยู่ตัวครับ
อยู่ตัวโอ้ค่อยยังชั่วหน่อยเสมอตัวทีนี้พอเราบอกเราเคยมีประสบการณ์การทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อน
ครับ ประมาณอยู่ตัว ครับ
นะถ้าสำเร็จคงดีแต่เผอิญที่ผ่านมาไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จครับ
แต่กำลังนึกถึงว่ามันจะมีบริษัทไหนไหมที่น่าจะช่วยชีวิตเราได้ในช่วงนั้น
ครับ
ครับ
ก็เลือกหลายบริษัทนะครับเข้ามา
ครับ
เลือกหลายบริษัท บริษัทประกันก็เคยไปทำ
ครับ
นะครับก็ไปทำแล้วด้วยความที่ ลองดูบางบริษัทก็ปีหนึ่งบางบริษัทก็2เดือน3เดือน5 เดือน6เดือนมั่ง
ครับ ครับ
นะครับก็ลองทำ ไม่ใช่สักบริษัท
อ่า
นะครับแล้ววันหนึ่งก็มาเจอ น้องคนหนึ่งที่เคยทำ บริษัทขายตรงด้วยกัน
ครับ
มาแต่ก่อน
ครับ
ครับเคยทำขายตรงด้วยกันมาแล้วทีนี้ ก็คุยกันเรื่องการทำมาหากิน สุดท้ายก็ถามว่าเขาทำอะไรอยู่
ครับ
นะครับเขาก็บอกว่าเขาทำกิฟฟารีนเอ้า
อืม
ผมก็นึกว่าเอ๊ะกิฟฟารีนมันก็เปิดมานานเนาะ
ครับ
ครับ ตอนนี้มันก็ประมาณ10 กว่าปีแล้ว ก็ถามเรื่องรายได้เขาว่าเขาได้เท่าไหร่ เขาบอกเดือนหนึ่งเขาได้อยู่ประมาณพี่ประมาณเดือนที่แล้วก็ 40,000ผมก็นึกขึ้นเลยว่าเออ
อืม
คนนี้เนี่ยตอนที่ทำบริษัทนั้นน่ะอยู่ด้วยกันกับผมเนี่ย เขาก็ไม่ได้เก่งนะ
ครับ
แถมขี้อายอีก
อ่า
แล้วในเรื่องของการนำเสนอต่างๆเนี่ยบางทีเนี่ยผมเป็นคนแนะนำให้เขาอีกต่างหาก
คือเห็นเขาแล้วรู้สึกว่าเราเนี่ยก็น่าจะทำได้เหมือนกันขนาดคนนี้ยังได้ตั้ง40,000
ในความรู้สึกของผมว่าคนนี้เนี่ย ในความรู้สึกก็คือ แต่ก่อนนี่ ผมเป็นคนแนะนำวิธีการทำงานพวกนี้ให้
อ่า
เขาบอกง่ายก็คือเขาไม่เก่งเหมือนผมแต่ก่อนนี้นะ
อ่า ครับ
ทำไมเขาทำได้
ครับ
ตอนนี้ มันน่าจะมีอะไรที่ดีๆที่มันจะ ทำให้น่าศึกษามากเลย
ครับ
ผมก็เลยว่าน้องไปเล่าให้พี่ฟังที่บ้าน
อ่า
ครับเขาก็ไปเล่า
เขาก็เลยมาเล่าเรื่องกิฟฟารีนให้ฟังฟังจบแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ ฟังจบแล้วก็ ไม่ได้ตัดสินใจที่จะทำซะทีเดียวนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าคือเริ่มรู้สึกว่า มันลังเลว่า เราก็ เราจะกลับไปทำเหมือนเดิมอีกเหรอ
อืม
ทำไมเราขี้เกียจจังเลยที่จะไปคุยกับคน
ครับ
ทำไมเราจะต้องไป มันเหมือนกับว่าเราต้องง้อ
ฮะ
เหมือนกับว่าเรา งานเก่า กลุ่มเก่าที่เราจะต้องกลับไปหาเขาอีกกลัวโน่นกลัวนี่กลัวเขาจะว่าอีกนะฮะ
ครับ
ว่า ไม่มีทางไปก็กลับมาทำเหมือนเดิมอีกเนาะอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
ไอ้ที่เดิมๆที่ทำมาไม่รู้กี่บริษัทไม่สำเร็จก็มาชวนอีกเหรออะไรอย่างเงี้ยนะฮะคิด
ครับ ครับ
ก็ไป คุยกับแฟนแฟนก็เห็นผมทำอะไรมาเนี่ยมันไม่สำเร็จสักอย่าง
อ่า
เขาก็บอกว่าอยากจะทำอะไรก็ทำไปเลยแต่อย่ามาชวนไปทำนะ เขาก็บอกงี้ถ้าจะทำก็ทำไปแต่ไม่ต้องมาชวนไปทำ
อืม
แต่ผมเนี่ยเวลาผมทำอะไรผมจะเอาสินค้าที่ผมทำเนี่ยมาให้แฟนผมใช้ประจำ
ครับ
เขาก็ใช้นั่นแหละแต่เขาไม่ทำด้วยสักอย่าง
ครับ <laughs> แต่ในที่สุดแล้วอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้พี่เริ่มต้นลุยกิฟฟารีนอย่างจริงจังครับ
ผมเริ่ม คิดถึงว่าตอนนี้เนี่ย สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยพอหยุด
ครับ
มันไม่เหลือนะครับ
กิจการที่ผ่านมาทั้งหมด
ครับ
มัน เหนื่อยมาหลายเรื่องแล้ว
มันเหนื่อยมากเลยเบื่อกับการลงทุนอ่ะเบื่อกับการที่จะไปลงทุนใหม่ผมก็เลยว่าการลงทุนในธุรกิจเครือข่ายเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้ใช้ทุนเป็นก้อนเงิน
ครับ
ที่มันใหญ่โตอะไรมากมาย
ครับ
ผมก็มองเพียงแค่ว่า ต้องเอาใจมาเยอะๆครับ
อืม
ใจเราต้องมาก่อนเพราะฉะนั้น ถ้าใจเราไม่ไปเนี่ย
ครับ
ผมก็มองว่ามันยาก ทีนี้เราต้องเริ่มทำใจใหม่ละ
อืม
มันจะยากสักหน่อยกับการที่จะต้องเริ่มทำใจใหม่กับการที่จะต้องไปทำงานเก่าที่ มันนึกถึงว่าโอ้ต้องไปคุยกว่า <laughs> เขาจะเริ่มทำความเข้าใจกับเรา
ครับ คือตัวเองก็ต้องทำใจที่จะกลับไปทำงานแบบเดิมเพียงแต่ว่าภายใต้บริษัทใหม่คือกิฟฟารีนนั่นเอง
ครับ ครับ ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่พี่บุญร่วมพูดให้ฟังก็คือกิจการที่ทำมาตลอดชีวิตเนี่ยน่าแปลกมันไม่เหลืออะไรให้เราเลย
ครับ
เหนื่อยมาก็เยอะลงทุนมาก็มากแต่ท้ายที่สุดไม่เหลือนะครับท้ายที่สุดคือไม่เหลือแต่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยทุนไม่ต้องลงอาศัยใจก็เลยตัดสินใจลองลุยอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ตอนลุยครั้งนี้แหละต้องบอกว่าเป็นการลุยที่เหมือนกับเอาตัวเข้าแลกเลย
ครับ
ทำจริงจังเลยเคยผ่านประสบการณ์มามากมายละหลายบริษัทกิฟฟารีนต่างจากที่เคยผ่านมายังไงบ้างครับ
คือผมมองว่าแต่ก่อนเนี่ย ในบริษัทต่างๆนี่นะครับ โอกาสที่เขาให้เราเนี่ย ก็ไม่อยากจะบอกว่าคือ มันทำให้สำเร็จนะก็คือคนทำสำเร็จก็มีเยอะแต่ทีนี้โอกาสเนี่ยผมว่าการให้โอกาสของแต่ละบริษัทนี่
ครับ
แน่นอนไม่เท่ากันหรอก
ครับ
ผมมาดูแผนงานของกิฟฟารีนผลตอบแทนต่างๆนี่นะครับ
ครับ
มาเปรียบเทียบกันแล้วผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ถ้าอย่างนี้มันก็ง่ายง่ายกว่าบริษัทที่เราเคยทำมาเยอะ
อืม
ถ้างั้น ลุยดูอีกสักรอบหนึ่ง
ครับ
ตั้งใจลุยเลยทีนี้
ครับ
ครับตัดสินใจลุยเลย ในช่วงที่เริ่มต้นทำเนี่ยนะครับผมนี่ออกจาก คือมันมีกลุ่มคนที่อยู่ในกลุ่มเครือญาติกันเนี่ยทุกเย็นมันจะต้องมีการสังสรรค์กันทีนี้มันออกจากตรงนั้นน่ะ คือตอนเย็นมันทนไม่ได้กับการที่จะต้องไปนั่งดื่มอ่ะ
ครับ
มันออกจากวงนั้นยากมากเลย ผมก็ในเมื่อมันออกยากก็เอาอยู่ในวงนี่แหละ
เพราะฉะนั้นชีวิตของพี่แปลว่าเขาชวนไปดื่มเนี่ยไม่อยากไปหรอกนะแต่ปฏิเสธยาก
ครับ
ปฏิเสธยากจริงๆในใจไม่อยากไปหรอกใช่ไหมเราก็เลยอาศัยว่าไหนๆสังสรรค์แล้วนั่งดื่มแล้วพูดเรื่องกิฟฟารีนกันในวงนั่นแหละ
ครับ ก็ บางที คือในธุรกิจพวกนี้เขาบอกว่าอย่าพูดในวงเล่าใช่ไหมฮะแต่ทีนี้เนี่ยในเมื่อมันเราอยากจะพูดแล้วเนี่ยมันทนไม่ไหวเราต้องพูดแล้วล่ะ
อ่า มัน พอเราพูดไปเกิดอะไรขึ้นในวงเล่า
พูดในวงเล่าเสร็จแล้วปุ๊บก็ชวนคนนั้นคนนี้มา
ครับ
มันก็จะมีคนที่เห็นด้วย
ธรรมดาเห็นด้วยบ้างไม่เห็นด้วยบ้าง
เห็นด้วยคือครับ ครับ
เห็นด้วยยังไง
เห็นด้วยคือเห็นด้วยกับคำพูดของเราเพียงแค่ว่า จะสมัครกับเรา
ครับ
แต่ไม่ได้ตัดสินใจยังไม่ตัดสินใจเหมือนกับเรานะฮะ
ตัดสินใจสมัครแต่ไม่ตัดสินใจทำ
ยังไม่ตัดสินใจทำอะไรหรอก เพราะว่า พวกนั้นก็คือตัดสินใจสมัครเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนดื่ม
ครับ
เท่านั้นเองนะฮะ
ครับ
เป็นเพื่อนดื่มกันแค่100 กว่าบาท
ครับ
เอ๊ะทำไมจะสมัครไม่ได้
ครับ
เขาก็สมัครเท่านั้นเองหลังจากที่ พอผมเริ่มชวนไปโน่นเริ่มชวนไปนี่นะ
ครับ
เริ่มจะเข้าไปที่ประชุมเริ่มจะเข้าไปนั่น กลุ่มมันก็เริ่มแตก กลุ่ม
<laughs>
วงมันก็เริ่มแตก
ครับครับ
ไปมานะ อาจารย์ครับคือ
วงเล่ากวนนั้น
วงนั้นนะฮะจริงๆแล้วเนี่ย คนที่บ้านที่อยู่ตรงข้ามบ้านผมเนี่ยนะ
ครับ
เวลาเขาจัดงานน่ะ ไม่เท่ากับบ้านผมนั่งดื่มเหล้ากันนะ
อ๋อเหรอ
วงใหญ่มากนะ
เออ
ครับ มันวงใหญ่มากแต่ตอนนี้นะฮะ
ฮะ
ไม่เหลือสักคน
ไม่เหลือสักคนวง
ไม่เหลือสักคนมันแตกแล้ว
ที่เขาเรียกว่าวงแตก
วงแตก
ฮะ
นะครับเพราะนั้น บางทีผมมองว่าอย่างเงี้ย คนในวงนะ คนในวงเล่าตรงนั้น ก็คือคนที่ สมัครมาเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเริ่มต้น
ครับ
ไม่ใช่คนทำธุรกิจแต่ เป็นกำลังใจที่ทำให้เราได้เริ่มต้นเท่านั้นเอง
ครับ
หลังจากนั้นที่มันมีคนสมัครเข้ามากับเรา เราก็มีกำลังใจที่จะออกไปในวงอื่นได้
อ่า
ออกวงรอบนอกได้
แต่ทีนี้วงแรกสมัครแต่ไม่ทำ
ครับ
แล้วต่อไปพี่ก็เลยเริ่มต้นที่จะขยายงานต่อ
ครับ
ครับ ไปชวนวงอื่นแล้วทีนี้แต่ไม่ใช่วงเล่าแล้วใช่ไหมเป็นวงอะไรฮะ
ครับ ไม่ครับ ก็
วงศาคณาญาติเพื่อนฝูง
ครับ ก็จะเริ่มมาเริ่มมา list รายชื่อใหม่
ครับ
ครับเริ่ม list รายชื่อที่ แต่ก่อนเนี่ยเราเคยชวนเขาทำ โน่นทำนี่ทำโน่นทำนี่ บางทีเนี่ย เราไม่ได้ทำอะไรเราก็สื่อสารกับคนอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ทำความรู้จักกับคน พอไปทำความรู้จักเขาไว้แล้วพอมาทำกิฟฟารีนปุ๊บผมก็เริ่มนึกชื่อเขา ก็เริ่มได้รายชื่อมา
ครับ
ก็เริ่มตามรายชื่อที่มีนี่นะฮะ
เราก็ค่อยๆสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม
เราคิดว่า บทสรุปที่เราเริ่มต้นจากวงเล่านะมาสู่การชวนคนเรื่อยๆจนกระทั่งมีวันนี้เนี่ยพี่คิดว่าเคล็ดลับการทำงานของพี่เนี่ย เป็นเพราะเหตุผลอะไรหรือเคล็ดลับอะไรที่ทำให้พี่สร้างทีมได้โตขนาดนี้
คือ เหตุผลนี่นะครับในการสร้างเนี่ยนะครับมันเป็น
ทำไมพี่ถึงชวนคนได้เยอะทำไมพี่ถึงสร้างธุรกิจเมื่อก่อนชวนแล้วเขาปฏิเสธแต่ตอนนี้ชวนแล้วเขามาทำด้วยเนี่ยมันเป็นเพราะเคล็ดลับตรงไหน
แต่ก่อนนะฮะ ความที่เราเนี่ย ไม่มีประสบการณ์
อืม
ไปชวน มันก็จะได้น้อยอยู่
ครับ
แต่หลังจากที่ผมเริ่มเข้าไปเรียนรู้เรื่องการวิธีการที่จะชวนคนมากขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนที่เรา ตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าคือ ถ้ามัน แผนการตลาดเป็นแบบนี้
ครับ
รายได้เป็นแบบนี้นะครับ เรา น่าจะ ตั้งใจทำให้มันเต็มที่หาวิธีการให้กับตัวเองเพราะฉะนั้นคนที่ประสบความสำเร็จ
ครับ
ที่ทำมาก่อนน่าจะเป็นคนที่เป็นแบบอย่างได้ดีก็ไปเรียนรู้จากคนกลุ่มนี้มา
อืม
ครับ
นั่นเป็นตัวสะท้อนว่าที่เราชวนแล้วเขาไม่ทำเนี่ยไม่ได้เป็นความผิดของเขาหรอก
ครับ
แต่มันเป็นเพราะว่าความพร้อมในการเล่าเรื่องของเราเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เต็มที่
ครับ ครับ
แต่พอเราพร้อมมากขึ้นมันจะทำให้การพูดคุยกับคนเนี่ยสำเร็จมากขึ้นตามไปด้วย
ครับ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยก็ถือว่าการเรียนรู้เป็นเคล็ดลับหรือเป็นหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจใช่ไหมฮะ
การเรียนรู้นี่ผมถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมาก
ครับ
เพราะว่า คนที่เข้ามาส่วนใหญ่เนี่ยมองแต่เรื่องรายได้
ครับ
แต่ตัวเองไม่มีความรู้ในเรื่องการจะทำธุรกิจเนี่ยมันจะได้ยังไงครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าหากเรามีความรู้ก่อน
ครับ
แล้วค่อยไปทำ
อืม
นะครับ มันจะ
มันก็จะทำให้เราง่ายขึ้น
ง่ายครับเพราะว่ามัน คนเราน่ะพอรู้แล้วเนี่ยไปทำอะไรมันก็ง่ายแต่ถ้าไม่รู้ไปทำมันก็ยากหมดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับจริง
ครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นผมจึงมองว่าคนที่สำเร็จเนี่ยนะครับ
ครับ
เวลาเราไปประชุมในที่ประชุมใหญ่ๆ ทำไมเขาให้ Diamond Grand ไปนั่งอยู่ข้างหน้า
ครับ
แล้วผมก็ไม่เคยเห็น Diamond Grand เนี่ยนะครับ ไม่มาประชุมสักทีนะ
ครับ
ครับ
นี่ก็คือตัวสะท้อนว่าแปลว่าเขาก็ต้องเรียนรู้ด้วยเหมือนกัน
ครับผมไม่เคยเห็น Diamond Grand หยุดการเรียนรู้นะ
ครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าจากจุดเริ่มต้น มาจนถึงวันนี้พี่เขาใช้วิธีการเรียนรู้เป็นหลักเป็นธงนำในการสร้างธุรกิจวันนี้ธุรกิจกิฟฟารีนได้มอบอะไรให้กับครอบครัวของพี่บุญร่วมบ้างช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันนะครับ
การลงทุนในธุรกิจเครือข่ายเนี่ย มันไม่ได้ใช้ทุนเป็นก้อนเงิน
ครับ
ที่มันใหญ่โตอะไรมากมาย
ครับ
ผมก็มองเพียงแค่ว่า ต้องเอาใจมาเยอะๆครับ
อืม
ใจเราต้องมาก่อนเพราะฉะนั้น ถ้าใจเราไม่ไปเนี่ย
ครับ
ผมก็มองว่ามันยาก ทีนี้เราต้องเริ่มทำใจใหม่ละ